กองบัญชาการกองทัพไทยผ่านการนำคณะกราบทูลรายงานความคืบหน้าโครงการเสริมความมั่นคงชายแดนไทยกัมพูชาทำให้เป็นการแสดงออกของความสำคัญในการสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในราชอาณาจักรไทย พระราชทานพระเจ้าศาสดารามบรมราม พระบรมราชินีนาถ พระบรมบุรีรัตนกุมารี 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 พระบรมบุรีรัตนกุม ฮารี พระบรมบุรีรัตนกุมารี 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 พระบรมบุร นีรัตนกุมาร